อันนี้กำลังจะย่างอย่างครับผม
ล่างต้มไข่ล่าง ต้มล่างไข่เดี๋ยวนะ
แล้วอย่างก็ครับ
เจ้า
ต้มล่างไฟ
เจ้าล่างไขมันเจ้า
ล่างล่างคือมันเป็นอย่างครับ
ให้มันสะอาด
อ๋อ ต้มเสร็จล่างเสร็จเราจะเอาไปแยกจะได้ต่อเนี่ย
ต้มถ้าต้มถ้ามันน้ำกินหมดแล้วก็ เอาออกมาซักอีกกำหนึ่ง ซักแล้วก็ มาซักแล้วก็มาย่อม
อันใบอะโวคาโดนะเจ้าเอาไปย้อมเป็นสี ออกเป็นสีชมพูอ่อนๆนะเจ้าพอดีออเดอร์มัน
อืม
หมู่ปกครองในอำเภอภูซางเขานี่จะใส่สีอะโวคาโดเจ้าพอดีท่าน
อ๋อ
ผู้ว่าเปิ่นใส่มาก่อน
อ๋อ
เลยว่า ติดตลาดบ่หมู่เฮานี่ขายเปิ่นคนได้เปิ่นไปหันเปิ่นก็ว่าเออ
อืม
งามวันนี้จะย้อมจากสีอะโวคาโดนี่ เดี๋ยวจะเตรียมผ้ามาใส่
ดอกอะโวคาโดอีกอย่างก็
ใบใบเจ้าใบอะโวคาโด
ใบ อะโวคาโด
เจ้า
มันจะมันจะออกเป็นสีอย่าง
ออกสีน้ำอ่อนๆสีชมพูอ่อนๆชมพูอ่อนๆสีอะโวคาโดแล้วก็สี
อืม
เปลือก เปลือกอย่างก็นี่เนี่ยโอ้ยลืมหมด
เปียกยูคาลิปตัส
เออยูคาลิปตัสนี่คือออกเป็นสีดำเจ้าดำเทามันจะงาม
ยูคา
สีเทาดำเนี่ย แล้วกับแก่นแก่น คำแสดเจ้าวันนี้ย้อมได้สามสี่อย่างนะใบอะโวคาโดแล้วก็
แกนผาง
แก่นผาง สีแก่นผางแล้วก็คำแสด แก่นผางนี่มันจะเป็น
ครับวันนี้ก็ได้มาเยี่ยมแม่เปียน แม่เปียนดีจิต
เจ้า
<laughs> ที่บ้านทุ่งกล้วยนะครับเนาะ ตอนนี้แม่เปียนได้มี นวัตกรรมใหม่บ่ว่าจะเป็นเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการการย้อมย้อมสีนะแม่ล่ะ
เจ้าย้อมสีธรรมชาติเจ้า
เดี๋ยวนี้เอาอย่างมาคิดค้นอย่างมาย้อมพร้อมครับ
คิดค้นนี่เมื่อก่อนนี่เขาจะย้อมแบบว่าย้อมเปลือกประดู
ครับ
ไม่ ไม่ทุกอย่างเขาจะเอาเปลือกแต่เดี๋ยวนี้คิดค้นขึ้นมาคือเอาใบเจ้า
ได้ใบเหรอฮะ
เจ้าใจใบตอนแรกเจ้าไป
อืม
น่านนี่เปิ่นเอาใบเอาเอาไว้เอาใบโกโก้มาย้อมแต่ของเขานี่พลิกแพลงเอามาคิดไว้ว่าบ้านเขาอะโวคาโดเขามีก็เลยลองเอาใบอะโวคาโดมาย้อมกันนะเจ้าแต่มันก็ดีขึ้น
ครับ อ๋อ อ๋อ อะโวคาโดแล้วยังแหมที่
มีหลายๆอย่างที่แก่นผางเจ้าแก่นผางที่เขาเอามาต้มที่เป็นยาเนี่ย
หลายอย่างแล้วฮะ แกนฝาง แกนฝาง
เขาก็เอามาย้อมเจ้าแก่นผางแต่ต้องใจแก่นใจต้นมันนะเจ้าแก่นผางที่ของป่าไม่ใช่ว่าเอาผางนี่นะเจ้าเป็น
อ๋ อ ครับ คือคือประเดี๋ยวนี้คือเปลี่ยนคิดเองล่ะที่ว่า
คิดเองเจ้า
จะเอานั่นเอานี่มาย้อมนี่คิดขึ้นมาเองล่ะ
เจ้า อะอย่างที่มันที่มันนี่ได้เขาก็ลองทดลองเอามาย้อมกันเจ้า
อืม ครับ ก็ถือว่านะครับแม่เปียนก็บ่ได้อยู่นิ่งอยู่กับที่นะฮะพยายามที่จะ อ่าคิดค้นอย่างใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอย่างวันนี้ที่ผมมาเนี่ยก็มาเห็นการย้อมย้อมย้อมฝ้ายโดยใช้อ่าวัวัสดุ
ธรรมชาติ
หรือว่าพืชธรรมชาตินะครับบ่ว่าจะเป็นแกนอ่าแก่นฝางแล้วก็
แก่นฝางแล้วก็เปลือก
ใบอะโวคาโด
เปลือกยูคาลิปตัส
เปลือกอ่ายูคาลิปตัสเนี่ยครับ
เจ้า
เราลองไปฟังแล้วก็ไปชมนะครับเทคนิคหรือว่าวิธีการใหม่ๆของแม่เปียนวันนี้กันดีกว่านะครับเชิญตัวผมมาเลยครับ เยี่ยมชมนวัตกรรมการทอผ้าสีธรรมชาติของกลุ่มทอผ้าบ้านทุ่งกล้วย ตำบลทุ่งกล้วยอำเภอภูซางจังหวัดพะเยา บ้านทุ่งกล้วยตำบลภูซางอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาคือหนึ่งในชุมชนไทลื้อที่ยังยึดถืออาชีพการทอผ้า แม้ว่าวันนี้ชาวบ้านที่นี่จะมีรายได้หลักจากการประกอบอาชีพการทำเกษตร ทำไร่ทำนาและการทำสวนยางพารา แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ยังบ่ทิ้งอาชีพเดิมที่ได้รับมรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษนั่นก็คืออาชีพการทอผ้าที่ชาวไทลื้อทำได้โดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์อย่างมายาวนาน
ยืนอย่างอื่นมันจะมีน้อยเดียวไม่แค่เนี้ยแต่อันนี้พอละพอมันกำใหญ่แล้ว
ช่วยกัน นี่ อันนี้มันกำใหญ่
เออ
มันหนามันเส้นฮึกแล้วล่อน
มันหนามันเส้นงึกเส้นใหญ่ แต่คุณภาพดีก็มีที่ไหนที่จะเนี้ยได้มีกะเฮานี่ตานะเจ้า
ครับ อืม เพิ่นเอาไปทำผ้าหยังอ่ะ
เป็นผ้าตัดเสียเจ้า
ผ้าเสื้อเนี่ยเหรอ
เจ้าเป็นทำ
ที่จะจะเย็บมือเขา
เออ ได้ทุกอย่าง
อ๋อ
ที่เนี้ยโดยมือหมดเลยนะนี่นะปั่นกับปั่นมือกีกับกีมือ
อ๋อ กี่มือปั่นมือ
กีกับของมาเก่าเลยนี่
อืมกี่บะเก่าเลยเนี่ย
อันนี้เป็นของมาเก่าเจ้าของมาเก่าเลยรุ่นเก่าหมด ซาลอดกับมาเก่า มาล่อนี่กับมาเก่า
แบบเดิมดั้งเดิมหมดเลยอ่ะ
ดั้งเดิมหมดเลยเขาจะบ่ให้เขาลืมของดั้งเดิมเฮ้ยจะให้ลูกหลานรุ่นใหม่นี่จะได้รู้ว่าของดั้งเดิมเป็นจะได้ที่ภูมิปัญญาของพ่อแม่เขาที่ผ่านมาเปิ้นเนี่ยจะได้ให้เฮาเนี่ยเขาจะเนี่ยให้ละอ่อนรุ่นนี้ได้หันตัวนะเจ้า
อืม อืม
ตอนนั้นพ่อ
ค่ะ
อืม
แม่ก็ตอจะเนี่ยนุ่งนอนห่ม
นั่นน่ะมัน อืมนั่นน่ะแต่เดี๋ยวนี้นี่พยายามว่าพลิกแพลงว่าเอารุ่นเก่าขึ้นมาว่าให้ลูกหลานเขาได้รู้จะคัดนี่ก็เป็นรุ่นเก่าอืมเจ้า
คุณแม่เปลี่ยนดีจิตประธานกลุ่มสหกรณ์ทอผ้าไทลื้อ บ้านทุ่งกล้วยหมู่ที่ห้าตำบลทุ่งกล้วยอำเภอภูซางจังหวัดพะเยา ย้อนอดีตอาชีพการทอผ้าของชุมชนให้ฟัง ว่าเมื่อก่อนนี้ยังไม่มีการรวมกลุ่มรวมก้อนของกลุ่มทอผ้าทอมือเพื่อจำหน่ายอย่างจริงจัง โดยทอเพื่อใช้กันในครัวเรือนเตาอั้น แต่หลังจากนั้นก็มีการรวมกลุ่มกันขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ทำให้เห็นการทอผ้าเริ่มทำรายได้ดี ทุกคนจึงให้ความสนใจ โดยเฉพาะกลุ่มแม่บ้าน โดยอาศัยช่วงว่างเว้นจากการทำนาทำไร่มาผลิตผ้าทอมือ ผ้าทอมือไทลื้อแห่งบ้านทุ่งกล้วยนับเป็นเอกลักษณ์ของชาวไทลื้อ สามารถนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้เช่นผ้าตัดเสื้อ ผ้าถุง ผ้าขาวม้า ผ้าปูโต๊ะ ผ้าคลุมเตียง ผ้าคลุมไหล่เป็นต้น และยังมีลวดลายต่างๆสวยงามบาดตาบาดใจรอให้ผู้คนได้ไปสัมผัส สนใจผลิตภัณฑ์หรือต้องการเยี่ยมชมกระบวนการขั้นตอนการผลิตของกลุ่มทอผ้าไทลื้อ เชิญได้ที่บ้านทุ่งกล้วย หมู่ที่ห้า ตำบลทุ่งกล้วย อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา
เจ้าอันนี้เป็นสีแก่นฝางเจ้าแก่นฝางที่เขาต้มเป็นยากินนั่นน่ะเจ้า คือเป็นเป็นยาเจ็บหลังเจ็บเอวนั่นแหละเอามาต้มย้อมเป็นผ้าเจ้าก็มันจะงามเจ้าสีมันจะงาม เออ <laughs> ยาแก้เจ็บหลังเจ็บเอวเป็นสีแก่นฝางเนี่ยเจ้าแล้วก็สีอะโวคาโดนี่จะเป็นสีชมพูอ่อนๆแล้วก็สี
อ๋อ
เปลือก เอ้ย
อยากอยู่คะ
ยูคาลิปตัสนี่จะเป็นสีดำดำเทาเจ้า ยูคาลิปตัสนี่ต้องใจเปลือกแห้งแล้วเอามา ย่างไว้สักคืนหนึ่งแล้วก็เอามาต้มเป็นสีดำ
นี่จะย้อมกำลังจะย้อมสีอย่างก็
เจ้าสีอะโวคาโดเจ้า
อะโวคาโด
เจ้าใบอะโวคาโด
อืม
เอา
ใบต้มเอาออกนี่
เราจะต้มใบมันออกแล้วก็เอาเกลือเข้าใส่
ขอพอขอพอใบจิมมั้ยยกยกขึ้นมาจิม
เจ้า เอาใบขึ้นมา
เอากำสาบ
กำซ่าขึ้นมา อันนี้เป็นสีอันนี้ของต้นใบของ
เจ้าใบของอะโวคาโด
อะโวคาโด
อะโวคาโด
เอออะโวคาโด
อะโวคาโด
ที่เขากินนะหน่วยอะโวคาโดนั่นน่ะ
เป็นเป็นที่เป็นนั้นผลไม้เมืองหนาวเนาะ
เจ้าเจ้าเป็นผลไม้
เอาเปลือกมา
เอาใบเอาใบเจ้า
เอาใบมัน
เอาใบมา
ใส่ใบเจ้าใส่ใบ
ใบมา
เราพอใบแล้วเป็นจะได้
นี่ใบมันเนี่ยเจ้า
นี่แหละ อ๋อเอาใบมาเอามาต้มก่อนกันหรือจะได้
เจ้าเอามาต้มเอามาซับๆแล้วก็เอามาต้ม
เอามาต้มแล้วมันจะออกเป็นสี
นี่
สีนี่แหละ
เดี๋ยวถ้าสี
เจ้า
สีนี่ได้ไม่ทันหาตีห้อยกีน่ะ
มันจะสีครีมอ่อนๆ
อันนี้เขายังไม่ได้จูนเตียนเนาะอันนี้มันกำลัง
อืม อ๋อ
จูนออกมาจะเป็นสีคล้ายๆชมพู
ต้มนะตีจูนได้อยู่
อ่อนๆ
นี่คืออย่างยะแม่
สีอะโวคาโดเจ้าถ้าย้อมออกมาแล้วจะเป็นสีนี่เจ้า
อืม
สีนี่แหละคือเขาเอาไปต่อเป็นผ้าพื้นผ้าตาเสีย ใส่กันที่ท่านผู้ว่าที่ท่านใส่โซ่นั่นนะเจ้าที่คือ มันจะได้ ปกครองทางอำเภอภูซางนี่จะใส่สีแบบนี้หมดเจ้าสีออกมาแล้วมันจะเป็นสีแบบ เรียบๆอ่อนๆมันจะแบบเข้มอันนี้ตีเขาบ่ได้จูนเตี่ยแต่อันนี้นี่เขาเอามาจูนปูน น้ำปูนใส่แต่บ่มีเสียงเจียวปนอย่างสักอย่างบ่มีอย่างอื่นมีกับเกลือ
อืม
กับใบไม้เจ้า
แล้วก็เกลี่ยใบไม้
เกลือกับใบไม้เจ้ามีสองอย่างแต่อันนั้นแต่บ่
เกลือก็ใบไม้ล่ะที่เอา
ต้มใบไม้ออกแล้วเอาเกลี่ยเข้าใส่เกลี่ยใส่แล้วก็เอาไข่เข้าใส่
มีอย่าง ใส่ใส่ต้ม
คนให้มันละลายเกลี่ยละลายแล้วก็เอาไข่เข้าใส่ลงต้ม
ต้มประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก็จะน่าชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง
อืม
ถ้าเป็นสีอย่างอื่นนี่มันจะนี่แต่ถ้าต้มใบไม้นี่มันจะจ้าน้อยใจเวลา
ได้เวลามัน
เจ้า ถ้าต้มเปลือกไม้ก็คือเปลือกไม้นั้นออกก่อน
อันนี้สีหยัง
อันนี้เป็นสีเขียวขี้ม้าเจ้า
ทำจาก
ทำมาจากใบไม้ที่สีเขียวๆกันนะเจ้า แต่อู้ถึงว่าถ้าเป็นสี เป็นใบเนี่ยนี่สีเขียวๆนี่เป็นเปลือกมะลิไม้หรือมะลิผ้าอย่างเอามาย้อมแล้วเอามาจุนแล้วสีนะมันจะได้สีเขียวเจ้า แต่อันนี้นี่จะเป็นสีคำแสด คำแสดนี่คือมะหยุ่มของเขาที่ในบ้านเขาในป่าในนี่เขาเนี่ยเจ้าเป็นเอาแกะเอาเม็ดมันคำแสดเปิดมาย้อมไปไปเป็นได้สี เนี่ยเจ้าเป็นสีส้มอ่อนๆนะเจ้า ยูคาลิปตัสเจ้า เปลือกยูคาลิปตัสแล้วก็เอามาย้อมจะได้สีเทานะเจ้าเทาดำเนี่ย
เปลือกใช่เปลือกเปลือกแก่ก็
เปลือกแห้งมันเปลือกเปลือกมัน
ใบมันน่ะ เปลือกมันกะ
เก้ายูคาต้นยูคาลิปตัสเนี่ยเปิ่นเอามาตัดเปิ่นตัดเป็นอย่างแล้วแล้วมันแห้งแล้วเอาเลิบเอาเปลือกมัน
เอาเฉพาะเปลือก
เอาเปลือกมันแล้วล่ะเอามาต้ม อันนี้คือตอนเข้ากีที่แรกนะเจ้าไปพ่นฝ้ายมาแล้วก็เอาเข้ากีแล้วจะมาเก็บเขา เก็บเขาแล้วแล้วก็จะเอาเข้าใส่ฟื้มใส่พันหวี คือขั้นตอนแรกของมันของตีว่าเขาจากการท้อเนี่ยเจ้าคือมันหยาบ
อันนี้อันนี้กำลังทำอย่างก็
กำลังอ่ะว่นออกมาแล้ววนว่าเก็บเขาสมมุติว่าเออ
เก็บเขาเนี่ยเป็นห้องเก็บเขาเนี่ย
เออเจ้าซุกเขาแต่เดี๋ยวนี้สมัยนี้มันเป็นเขาเล็กละเออ
อ๋อ
คือว่าสมัยก่อนนี่เขาจะเก็บเขาเป็นฝ้ายแต่เดี๋ยวนี้นี่จะใจเขาเล็กนี่แต่ว่าซุกหูเขาระดับจะไปซุกหูพื้มแล้วเคียมพร้อมเคียมที่จะตอนี่นะเจ้า
อืม อืม ตอนนี้มันใช้เวลากี่วันเนี่ยถึงจะแล้ว
ใช้เวลาประมาณสามวันก็ขึ้นแรกๆเนี่ยเจ้า
สามวัน ตอนก่อนขึ้นตรงนี้นะ
เจ้าสามวัน
ใช้เวลาสามวันถึงจะ
ใช่ ถึงจะเป็นรูปร่างมาจึงจะท้อได้เจ้าเจ้า
เลอะตอ ถึงจะตอได้มั้งก็
แล้วก็มาเพ่อันนี้เป็นฝ้ายปั่นมือ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่
เจ้าของที่นี่บ่มีที่ไหนในจังหวัดพะเยานี่บ่มีเลยเพราะว่าฝ้ายที่เขาปั่นมือปั่นมือแล้วเอามาแปลงได้ยืนเจ้า เป็นเป็นคนแต่สมัยสมัยมาก่อนที่เปิ้นว่าบ่มีว่าได้ไหนสักทีเนี่ยคือเปิ้นเอาฝ้ายเนี่ยปั่นมือแล้วแล้วเอามาแจ่แต่วิธีการของมันก็แบบบ่เหมือนหมู่เพราะว่าทำยากแต่ตัวนี้นี่คือมันเป็นเส้นใยเป็นเอานี่มาเป็นเส้นยืนแล้วทอออกมาแล้วบ่มีพิษมีภัยอย่างสักอย่างบ่มีสิ่งเจือปนอย่างสักอย่างคือฝ้ายปั่นมือแล้วก็เอามาแปลงเคี้ยเคี้ยแล้วเอามาแปลงตำเจ้า
ทอดฟังก็
เจ้าได้ถ่ายทอดแน่นอนแต่ว่าวันนี้นี่คือนักศึกษาจาก โรงเรียนหม่อนแสงดาวเจ้าพอดีเปิ่นครูเปิ่นชวนมาว่ามาพอของแม่เปียนนี่ทำจะได้เนี่ยจะได้จะได้นี่เขาก็ได้แนะนำให้ละออนว่าต้นอะโวคาโดมันมาจากไหนเขากับป้าละออนไปเก็บใบอะโวคาโดมาน่ะเจ้าแล้วก็ไปเอาใบ เก้ายูคาลิปตัสนี่เขาไปเอาเปลือกเอาอย่างกับให้ละออนไปเอาด้วยตัวเองเขาจะได้รู้ว่ามาจากต้นอะหยังแล้วก็ อันหยังก็ นี่นะ
ยูคาลิปตัส
บ่ใช่มะยมมาเปิ้นฮ้องว่ามาเออคำแสด
มะยม ข้าวเส้น
คำแสดนี่ช่วงนี้มันบ่มีหน่วยมันจะเป็นช่วงระยะหนึ่งแต่เขาเก็บไว้แล้วเม็ดมันเม็ดคำแสดนั่นน่ะเขาก็เก็บไว้ย้อมแต่ให้เขาละออนพอเขาอธิบายให้เขาฮู้จะได้
อืม
สืบทอดกันไปแล้วคนต่อแหมวันนี้นี่พอดีเปิ้นมีงานของของดีศรีภูซางเพิ่นแล้วแม่เปลี่ยนก็เลยเฮ้อละอ่อนไปแตนไปพุ่นเพราะเป็นบางส่วน
อืม อืม
มันมีนี่เป็นบางส่วนเขาก็จะคน รุ่นใหม่รุ่นหนุ่มเนี่ยมาฮัดมาเฮียนตัวเองมาเปลี่ยนก็จะเพื่อเขาสืบทอดของเฮาเนี่ยแต่บอกเฮาว่าเฮาทอกี่มือนี่เฮาทอเป็นทุกคนเวลาว่าเขาไปออกงานที่ไหนเปิ้นเฮาเฮาต่อเฮาก็ต้องได้จ้างหมดแต่เขาพยายามต่อกันจ้างกูคนละ แอมน้อยก็จะได้ไปออกงานที่ลายกว้านเนาะครูบาเปิ้นก็มาหาเฮาแล้วว่าเอากลุ่มทีมงานเนี่ยมันพร้อมตั้งแต่อีดพายยิงพายปั่นพายล่อพายแล้วก็ทอทอแล้วย้อมย้อมแล้วทอผ้าจุลกฐินนะเจ้า
อืม ครับ ครับ
พอดีหมู่กลุ่มเฮานี่ได้ทำมาหลายปีละ ปีแล้วนี่สองสามปีสองสามปีแล้วไปแล้วเนาะสามสามปีสี่ปีผ่านไปแล้วเจ้าได้ไปกูปีอะกลุ่มนี้ทีมงานนี่นะเพราะว่าเฮาปากลุ่มไปละคนที่เปิ่นรุ่นใหม่รุ่นหนุ่มกะดึงเขาเข้ามาเขาจ้างได้กะฮัดสอนเขาอันนี้เป็นอีเจ้าอีฝ้ายฝ้ายที่เขาเก็บมา
อืม ครับ
อันนี้ฝ้ายเดี๋ยวเก็บมาจากสวนนะเจ้าเก็บมาแล้วแล้วเอามาอีดอีดอยู่อีดตัวนี้เจ้า ฝ้ายมาอีดอีดแล้วมายิง ยิงแล้วเอามาล่อ ล่อแล้วเอามาปั่น ปั่นแล้วก็ต้องเอาไปท้อที่ ที่ท้ออยู่หั่นนะเจ้าคือเป็นกีเมียงกีฝะปั่นมือฝ้ายปั่นมือทุกอย่างเลยนะเจ้าอันนี้คือขั้นตอนแรกมันคือเก็บฝ้ายมาก่อนเจ้าฝ้ายเป็นดอก
อันนี้อันนี้ปลูกกันเองกะ
ปลูกเองเจ้าสวนฝ้ายก็มีอยู่เนี่ยเจ้า
สวนฝ้ายบ้านเฮานี่นะ
เจ้าฝ้ายบ้านเฮาเนี่ย
หมู่หมู่ลูกสมาชิกแหละเป็นคนปลูกล่ะ
เจ้า เจ้า ลูกสมาชิกปลูกตัวเองแล้วก็เจ้าปลูก
แต่ว่าแม่เปียนก็ยังใจแบบวิธีแบบดั้งเดิม
เจ้า เจ้าเป็นดั้งเดิมเจ้า
ใจมือใจอีดมืออีดอย่างอยู่
อีดมือปั่นมือเออเจ้าอันเนี้ยคือเปียออกมาเธอปั่นแล้วถ้าเอามาอีดเรายิงเรามาปั่นเป็นเส้นเรามาเปียนี่เป็นห้องว่าเปียออกมาเอาลดออกมาแล้วก็เอามาฟัดหลอดเจ้าอันนี้ฟื้อฝ้ายขาวฝ้ายปั่นมือนะเจ้า
อันนี้คืออย่าง อืม อ๋อ อ๋อ
เจ้าคือว่า
หมายความว่ายังอนุรักษ์แบบวิธีดั้งเดิมอยู่
เจ้าอนุรักษ์แบบ
ใจมือทำล้วนๆเลย
ดั้งเดิมไปหมด อันนี้เป็นผ้าตูน ผ้าที่เขาบ่ได้ย้อมที่เก็บเอามาจากสวนเนี่ยเจ้านี่มาเปลี่ยนไปเก็บมาจากเนี่ยมันเป็นสีของเปิ้นนะเจ้าเป็นสีของฝ้ายนะเจ้า
ไอ้ตุนคือจะได้ สีสดๆเลย สีของเปิ้นเลย
เจ้าเป็นสีของ
เปิ้นฮ้องว่าฝ้ายตุนนี่แหละ
เจ้าเป็นห้องฝ้ายตูนฝ้าย
เวลามาทอก็เป็นสีดั้งเดิมแบบเนี้ย
เจ้าไปมามาทอกับเป็นสีดั้งเดิม
คือคือบ่ต้องย้อมสีหยังสักอย่างเลย
บ่ต้องได้ย้อมถ้าฝ้ายจะนี่เป็นสีธรรมชาติของฝ้ายเลยเจ้า
สีธรรมชาติของมันเลย อ๋อที่ว่าเปิ้นฮ้องว่าผ้าตุนนี่แบบนี้แหละ
เจ้าเจ้าผ้าตูนเป็นธรรมดานะเจ้า อันนี้เป็นซ่าฝ้าย
อืม
ถ้าอีดฝ้ายแล้วเขาต้องใส่เอาซ่าเนี่ยซ่าเมียงเมียงซ่าผลสารเนี่ยเจ้ามาอีดมายิง ยิงพายนี่คือกงมันจะยิงพายนี่มันจะเป็นกงแบบนี้ อันนี้คือกงยิงพายเจ้าเจ้าอันนี้กงดีดฝ้ายเปิดห้องมาดีดเจ้าดีดฝ้ายแล้วก็
กง ดีดฝ้ายยิงฝ้าย อืม
อันนี้เป็นแป้นล่อพายมันมีขู่ยางนะเจ้า
เป็นเครื่องไม้เครื่องมือโบราณดั้งเดิม
เจ้าเชียงมือโบราณอันนี้เชียงเจ้า
สมัยปู่ย่าตายายเลย อันนี้ใจหยัง
อันนี้เป็นล่อพายเจ้าถ้ายิงดีดออกมาแล้วเอามาล่อ ล่อแล้วเอามาปั่น
อืม อ๋อ
เตรียมปั่นเจ้ามันมีขู่ยางที่ว่าเขาจะให้มันพร้อมที่ว่า
อืม
ทำได้ทุกอย่างทุกคนนะเจ้าพอดี
แต่ว่าเป็นวิธีดั้งเดิมล้วนๆเลย
เป็นวิธีดั้งเดิมล้อนๆเลยเจ้า
ล้วนๆเลย
เจ้า
อ๋อ เพราะฉะนั้น สามารถมาชมวิธีการ
เจ้ามาสามารถมาชมได้เลยเจ้าเจ้า
ของแม่เปียนที่นี่ได้เลย
เจ้าคืออันนี้เป็นมะกวักเจ้าสมัยเก่าก็จะมากวัก
สามารถ กวัก
นี่เป็นมะกวักเจ้าฝ้ายนี่เป็นมะกวัก
มะกวัก อันนี้คือมะกวักคือใจหยัง
เจ้ามะกวักคือเจ้าเอาฝ้ายกอเนี่ยเป็นห้องกอหลอดเนี่ยคืออันนี้เป็นห้องมะกวักเจ้า
อ๋อ มะกวักอันไหนอันอันอันนี้กะหรือว่าอันนี้
เจ้า อันนี้อันนี้อันนี้ถือพื้มคือเขา
อ๋อ อันนี้อันนี้ฟืมเขาแต่บักกวักคือตัวนี้
เจ้า เจ้ามะกวักคือตัวนี้
ใจหยังก็บักกวักเนี่ย
มะกวักคือเอากอหลอดกอฝ้ายเจ้ากอฝ้ายเนี่ยเป็นใจมะกวัก
เอากอหลอดกอฝ้าย นี่คือบักกวักนะฮะของของโบราณเปิ้นนะไว้สำหรับกอฝ้ายนะฮะแต่อันนี้คือคือจะเป็นฟืมนะครับ
บุ้งเจ้าบุ้งเป็นห้องว่าบุ้งหาบสมมติว่าเขาไปเอาเข้าให้เข้าสวนของเขาที่จะใจบุ้งเนี่ยไม่เอาไม้การสุกนี่เป็นหูแล้วก็หาบมาแต่สตอนรุ่นใหม่ที่จะบักให้ฮู้จักก็เลยอนุรักษ์ไว้ให้คนที่เปิ่นจ้างทำเนี่ยทำไว้ก่อนไว้ให้ลูกให้หลานดูไปตั้งหน้าแต่เจ้าอันนี้ก็เป็นมะกวักที่บอกนั่นนะเจ้ามะกวัก
เอาใจอย่างก็บักกวักอะ
มะกวักนี่กวักฝ้ายเจ้าคือถ้าเป็นสมัยนี้
ไฟ บุ้งนี่เอาหาบอย่างก็
เอาหาบเข้าหาบอย่างได้ทุกอย่างสิ่งที่ได้หาบได้
อ๋อบุ้ง ต้องใจไม่การล่ะไม่การ
จังได้ไม้การเข้าสุกนี่เป็นบุ้งหาบเจ้าเป็นบุ้งนี่เจ้า
ไม่การสอด อ๋อบักกวักก็เหรอบักกวักอะ
เป็นบุ้งหูมะกวักนี่แต่ใจพายแบบว่าเอาเปิดห้องกวักพายสมัยนี้เป็นว่ากอหลอดเจ้า
กอหลอดอีล่ะ
สมัยก่อนนี่กวักพายกระล่มกระล่มกระล่มเป็นมีกรุงกว้างหางเห็นอีน่ะเพิ่นจะมีหางเห็นเหีย
อ๋อ
แต่ของเขานี่มันพลิกแพลงไปแล้วสมัยใหม่แต่เขาเออเออเอาหลอดกอเอาอีน่ะเจ้า
อันบนไม่ไม่เปลี่ยนอย่าง
เนี่ยนี่
เออ
อันนี้แตะย่างเอาตากพายเจ้า
เอาตากเอาตากไฟล่ะ
เอาตากพายเจ้าเก็บพายมาก็เอามาใส่แตะตากไว้พายดอกเนี่ย
อ๋อ ครับ
ต้องเตรียมกูอย่าง
อันนี้ล้อนี่ล้ออะไรยัง
อันนี้ผ่างามให้เข้า
<laughs> ไม่ก็ของ
<laughs> ของมาเข้าหมดเจ้าดังเดิมหมด
ดังเดิมเจ้าเนาะ แล้วอันนี้อะไรอย่างย้าย
คว้าเข้าเจ้าคว้าเข้ามาเกาเจ้า
กวักเขา คือเวลา
ปดให้เข้าลงแล้วเขาก็ใส่คว้าในก้นก้นก้นนี่น่ะ
ใส่ก้อนเอาดึงดึงออกมาแล้วเราให้เห็นเต็มๆเลยล่ะ
สมัยนี้นี่เพิ่นจะอันนี้จะเอาใส่ด้งใส่หยังเอาอีเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้นี่เขาเพิ่นจะเป็นคว้าเข้า
อ๋อ เป็นกวักเขา
เออเอาน้ำเข้าใส่นี่ก็
เอาน้ำเขาใส่นี่ล่ะ
สะบัดสะบัดสะบัดแล้วก็ก้นเข้าอีเนี่ย
แล้วก็ บัดเดี๋ยวนึ่งข้าวยังใจเตียวมานึ่งอยู่ก็หรือว่า
เจ้าใจเตียวมานึ่งอยู่แต่ว่า
ใจเตียวมานึ่งกันล่ะ
บางครั้งก็ข้าวนึ่งน้อยเขาก็บ่นี่ละบ่ใช่นึ่ง
อ๋อครับ
เตียว ถ้าว่านึ่งไหใหญ่ๆเขาก็ต้องใจเตียวมานึ่งเจ้าแป้งกี้ก็เป็นกี้เมียงนะเจ้าเป็นกี้กระตุกก็ได้แต่กี้เมียงก็ได้เพอมีสั่งในหมู่บ้านเขาเปิ่นทำมาจากบรรพบุรุษเหมือนกันนะถ้าว่าสั่งหมู่นี่บ่นี่แล้วก็ทำไปบ่ได้แต่อันนี้เป็นมาสวยมาสวยเมืองนะมาสวยเมียงอันนี้เป็นกีเมียง
แปลงขายตัวก็แม่
ไปขายตัวนี้ถ้าว่าเปิ่นต้องการได้กีก็เหมือนกัน
แปลงกี คือหมายความว่าอุปกรณ์ทุกอย่างของการทอผ้านี่
เจ้าเจ้า
ตรงนี้บ้านแม่สามารถ
สามารถได้เจ้าพอดีเจ้าพอดีวันแดดเดือนแล้วเนี่ยเอาไปส่งที่เวียงแก่นสิบหลังกี
สั่งแปลงได้มั้ยฮะ โอ้สิบกีสิบหลัง
เปิ่นสั่งเจ้าสิบกีคือสามารถทำได้เพราะว่าช่างในบ้านนี้เปิ่นได้เรียนกับอุตสาหกรรมภาคหนึ่งเชียงใหม่สมัยเมื่อก่อนแล้ว
ครับ อ๋อ มีสลาบ้านเฮากี่คน
มีมีศาลาบ้านเฮาประมาณสามสี่คน
หลายก็ สามสี่คนที่ทำแปลงได้นะ
เจ้า เจ้าถ้าไม่เป็นว่าแปลงกี้เมียงให้จิมเปิ่นก็แปลงเมียงให้ถ้าแปลงกี้กระตุกให้จิมเปิ่นก็แปลงกี้กระตุกให้
โอ้ได้เลยมันก็
มันได้ทุกอย่างเจ้าไม่อย่างกับมาเกียมมานี่กับกีเมียงเลยนี่เก็บไปเลย
อืม มีไหม โอ
เออ้ถ้าเขาจะใจเขาก็ลงมาใจ
นี่ก็คือ เครื่องไม้เครื่องมือและอุปกรณ์พร้อมที่จะแปลงกี
เจ้า เจ้า
อ่าส่งขายได้ใครสนใจ
เจ้า ใครสนใจ
จะเรื่องกีเรื่องอย่างก็ติดต่อมาได้เลยนะครับตรงนี้ก็สามารถอ่าแปลงให้ได้เลยเพราะว่าที่นี่มี
เจ้า เจ้า อันนี้หลอดเป็นก้อมัน
มีช่างมีสลาอยู่ สี่ห้า คนสามารถแปลงกี้ให้ท่านได้นะครับ
แปลงเฮาได้
ก็
นี่นะไม่
ทีนี้นะครับก็มี หลายเรื่องหลายราวที่อยากจะให้ท่านได้ มาศึกษาเรียนรู้นะครับ ครับวันนี้ก็ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับของมะเกาของมะเกือนะครับดั้งเดิมนั่นก็คือเอ่อสมัย มะเกา
เจ้าปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายายเปิ้นย่ามาจะใดก็ วันนี้แม่เปลี่ยนก็ยัง รักษาไว้
เจ้า
อนุรักษ์ไว้
อนุรักษ์ไว้สืบทอดไว้
เป็นวิธีการดั้งเดิมล้วนๆเลย
เจ้า เจ้า
เพราะฉะนั้นมาที่นี่นะครับมาบ้านแม่เปลี่ยนหมู่ที่ห้าตำบลทุ่งกล้วยนี่นะครับบ้านทุ่งกล้วยนี่นะฮะ มาที่นี่นอกจากท่านจะได้ เรียนรู้เกี่ยวกับ วิถีชีวิตของคนโบราณสมัยปู่ย่าตายายที่เปิ้นทอผ้าอิฐปลูกฝ้ายอิฐ ฝ้ายทอผ้ายิงฝ้ายด้วยกัน
ยิงไฟยิงไฟ เจ้า
คือกรรมวิธีทุกอย่างเนี่ยก็สามารถมาที่นี่ ที่แม่เปลี่ยนได้เลย
เจ้าเจ้าได้
แม่เปลี่ยนสามารถอธิบายแล้วก็ ชี้แจงเกี่ยวกับของมะเกาเกลือเหล่านี้ได้เลย และนอกจากนั้นนะครับท่านก็ยังจะได้มาที่นี่เพื่อจะมาอุดหนุนสินค้าของแม่เปลี่ยนตัวนะครับ
เจ้า
มาแล้วบดีต่อนะครับเพราะว่าผมเห็นวิธีการของแต่ละขั้นตอนเนี่ยแสนยากแสนเย็นนะกว่าจะออกมาเป็นผ้าแต่ละผืนเนาะ
เจ้า
<laughs> ขั้นตอนนี้โอ้โหนะยากมากนะครับเพราะฉะนั้นมาหาแม่เปลี่ยนเนี่ยมาบดีต่อสินค้าหมดนะครับ ควรจะอุดหนุนห้องแต่ได้ซื้อแต่อันนะครับ <laughs> แต่อุเล่มแล้วนะครับเนาะแม่เปลี่ยนแม่เปลี่ยนนั้นมีโฮมสเตย์แต่ละที่นี่ล่ะ
แต่บ่ได้ขายแพงเออ เจ้ามีโฮมสเตย์มีที่พักตัวเจ้า
ก็ มาที่นี่ก็สามารถมาพักที่นี่ได้เหมือนกันฮะ
เจ้า กินได้นอนได้ตัวกันเออ
มากินมานอนมานี่แล้วก็มาแอวในชุมชนมาเรียนรู้วิถีชีวิตของชุมชนได้
เจ้าอย่างในชุมชนในหมู่บ้านได้เจ้า
นะครับครับวันนี้ผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับก็มาที่นี่นะฮะมาเพื่อเผยแพร่นะครับกิจกรรมของแม่เปลี่ยนซึ่งนับวันแต่จะ เคลื่อนไหวคืบหน้าไปเรื่อยๆนะครับบ่ยอมหยุดนิ่งอยู่กับที่นะครับสำหรับแม่เปลี่ยนที่อยู่ในวัยที่เท่าใดแม่
หกสิบปลายแล้วหกสิบหกละ
หก หกสิบหกหกสิบเจ็ดนะครับแต่บ่ยอมหยุดอยู่กับที่ในเรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์
เจ้า
ผ้าทอพื้นเมืองของเรานะครับผมยุทธภูมินามวงศ์นะฮะผมรายงานจากบ้านแม่เปลี่ยนนะครับบ้านทุ่งกล้วยหมู่ที่ห้าตำบลทุ่งกล้วยอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาเจอแม่แอวบ้านแม่เปลี่ยนนักๆกันนะครับ